ลูกสะกดนะคะ จัดสร้างโดยหลวงพ่ออิฐ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ซึ่งลูกสะกดนี้นะคะ ตอกโค้ดเหล็ง ซึ่งโค้ดเหล็งเป็นอักษรภาษาจีนค่ะ แปลว่าอำนาจค่ะ ท่านใดที่มีลูกสะกดนี้นะคะ ไว้ครอบครองจะป้องกันภัย แคล้วคลาด ปลอดภัย ก็เหมือนกับเอาปลอกลูกปืนมาทำเป็นตะกรุดนั่นเอง หลวงพ่ออิฐนะคะ ท่านได้พบกับตะกั่วเก่าใต้พระอุโบสถเก่าของวัดจุฬามณี จึงนำมาหลอมเป็นลูกสะกดออกแจกจ่ายชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดนี้ค่ะ พุทธคุณวัตถุมงคลของท่านเด่นทางด้านแคล้วคลาดเมตตามหานิยมและโภคทรัพย์ค่ะ นี่คือพุทธคุณของลูกสะกดนะคะ ลูกสะกดเป็นตะกั่วอวน ซึ่งลูกสะกดมีส่วนผสมของตะกั่ว เหตุที่พระเกจิอาจารย์นำตะกั่วอวนมาใช้ทำลูกสะกด ก็เนื่องจากว่าอวนเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินของชาวประมง ถือเคล็ดที่ว่าให้จับลาภผล ให้หากินคล่อง ไม่ให้อดอยากค่ะ นอกจากนั้นแล้วยังหวังผลยังหวังผลนะคะในด้านของการคุ้มครองป้องกันภัย เกิดความแคล้วคลาด ก็เหมือนกับเอาปลอกกระสุนปืน มาทำเป็นตะกรุดนั่นเองนะคะ แต่ตะกั่วอวนเป็นตะกั่วเย็นที่แช่อยู่ในน้ำค่ะ ดังนั้นจึงมีพุทธคุณในด้านมหาอุดอย่างยอดเยี่ยม เพราะปืนคือไฟจะดับได้ก็ด้วยน้ำเท่านั้นค่ะ ลูกสะกดนะคะ ดีทางด้านมหาอุดและคงกระพันชาตรี มีเมตตา แคล้วคลาด ปลอดภัย อานุภาพแห่งลูกสะกดนั้นได้มุ่งหมายให้ใช้ทางมหาอุดและคงกระพันชาตรีด้วย สำเร็จขึ้นจากการหล่อหลอมโลหะและเตโชธาตุค่ะ ลักษณะจะมีขนาดเล็กประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็มีรูทะลุผ่านจากบนไปถึงด้านล่างนะคะ ส่วนสายสิญจน์เป็นสายสิญจน์หลากสี ร้อยเป็นเส้นเดียวกัน แล้วก็นำมามัดกับลูกสะกดนะคะ ส่วนโค้ดที่ตอกโค้ดเหล็ง โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ซึ่งเหล็งเนี่ยภาษาจีนแปลว่าอำนาจค่ะ